สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ 22 สิงหาคม 2565 ครับ เงินช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ 20,000 บาทมีการโอนแล้วนะครับ โอนให้ชาวนาที่ยังไม่ได้รับนะครับเช็คด่วน จะมีการโอนถึง 31 สิงหาคม 65 นี้ครับ คนที่ยังไม่รับก็คือ เมื่อปีที่แล้วครับเพื่อนเขาได้รับ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวลักนะครับไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ 20,000 ปีการผลิต 2564/65 มีการจ่ายไปแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้ว ต่อมาเนี่ยมีคนยังไม่ได้ จำนวนหนึ่งเพราะว่ามีการขึ้นทะเบียน ปลูกข้าว ล่าช้าแล้วก็มีการส่งข้อมูล ไปยังส่วนกลางก็คือไปยัง กรมส่งเสริม การเกษตรเนี่ยล่าช้า ต่อมาคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัติงบประมาณจ่ายเพิ่มเติมในส่วน คนที่ยังไม่ได้รับนี่แหละครับ คนยังไม่ได้รับของปีที่แล้วนะครับ ก็มีการทยอยโอนไป หลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้รับก็เช็คสามารถเช็คดูได้ เขาจะมีการจ่ายโอน จนถึงวันที่ 31 สิงหาก็จะสิ้นสุดการโอนนะครับ ไร่ละพันไม่ใช่ของปีนี้นะครับเป็นของปีที่แล้ว เขาโอน ให้กับคนที่ยังไม่ได้นะครับ คือคนที่ยังไม่ได้เงินไร่ละพันเมื่อปีที่แล้วนั่นช่วงนี้มีการโอน และจะโอนจนถึงวันสุดท้าย ก็คือวันที่ 31 สิงหานี่31 สิงหาจะโอนเป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่ผ่านมาก็มีการทยอยโอนแล้วนะครับ ตรวจสอบเช็คดูได้นะครับ โดยเราจะแนบลิงก์ ไว้ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปนะครับเป็นลิงก์สำหรับตรวจสอบผลการโอนว่าเราได้รับการโอนหรือยัง วิธีตรวจสอบก็กดไปที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้และ คอมเมนต์แรกก็ได้ครับแล้วก็พิมพ์ เลขประชาชน 13 หลักใส่ในช่อง เลขประชาชน 13 หลักแล้วกดค้นหาครับ ถ้าหากว่าผลการโอน ของเราโอนเข้าธนาคารแล้วเขาก็จะบอกวันที่ที่โอนสถานะการโอนเงินสำเร็จแล้วทำนองนี้ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการโอนก็ ตรวจเช็คไปเรื่อยจนถึง 31 สิงหาคม 65 ครับ สวัสดีครับ